ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับเทคนิคการอ่านคำควบกล้ำแท้นะครับ คำควบกล้ำแท้ จะมีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน และอ่านออกเสียงพร้อมกัน นะครับ พยัญชนะต้นตัวที่สองจะมีรอเรือลอลิง วอแหวนนะครับอย่างอันนี้คือตัวอย่างที่นำมานะครับอย่างเช่นคำแรก คำแรกคำว่าเกวียน เกวียน ออกเสียงยากนิดนึง เกวียน ดูทำไมผมถึงแยกเป็นคำว่ากะเวียน กะเวียนนะครับเทคนิคเราจะแยก ตัวแรกนะครับเป็นสระอะให้หมดนะครับคำว่าพริกก็เป็นพระ คำว่าขวาก็เป็นขะไว้ก่อน ดูคำแรกก่อนนะครับ เราจะอ่านกะเวียนนะครับคำว่ากะเวียนนี้ อ่านจากช้า ค่อยๆช้าๆแล้วก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับลองดูนะครับ กะเวียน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 เกวียนเกวียนเกวียนกะเวียนกะเวียนเกวียนอ่ากะเวียนเกวียนเกวียนเกวียนกะเวียนเกวียนเกวียน มันจะเป็นคำว่าเกวียนนะครับ จะควบมันจะควบโดยอัตโนมัตินะครับผมอันนี้ฝึกสำหรับคนที่ลิ้นแข็งหรือว่ามันอ่านอ่านยาก คำที่สองครับพริก พระริกมาฝึก พระริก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 พริกพริกพริก นะครับ จะออกฮาฮาตลกตลกนิดนึงนะครับถ้าคนที่ไม่ไม่คุ้นเคยนะครับแต่ ทำได้จริงๆนะครับฝึกฝึกแบบนี้เรื่อยๆก็ ทำให้ลิ้นของเราเนี่ยอ่านได้ ครับมันจะกระดกได้ ขวานะครับอีกคำหนึ่ง อ่านครับขะหวานะครับ ขะหวาขะหวาขะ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 วาขวาขวาขะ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 วาอ่า นะครับลองเอาไปฝึกดูนะครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ฝึกนะครับให้เราอ่าน ออกเสียงคำควบกล้ำได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ